เจ้าทองวิ่งเล่นกลางทุ่งหญ้าเขียวชอุ่ม มีดอกไม้สีสดรอบตัว ลมพัดเบาๆ แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องประกาย เขายิ้มกว้างพร้อมจะเริ่มวันใหม่
เจ้าทองเดินเข้าป่า พบกระต่ายโมะโมะ กระรอกปิ๊กปิ๊ก และนกบีบี ทุกตัวกำลังช่วยกันเก็บผลไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่
เจ้าทองกับเพื่อนๆ มานั่งพักริมลำธารใสแจ๋ว บีบี บินลงมาดื่มน้ำ ปิ๊กปิ๊กหัวเราะร่า แสงแดดสะท้อนระยิบระยับบนผิวน้ำ
ลมแรงพัดผ่านหมู่บ้านเล็กๆ สั่นไหว รังของบีบีตกลงมา เจ้าทองร้องเรียกเพื่อนให้มาช่วย
เจ้าทองคาบกิ่งไม้ โมะโมะถือใบไม้ ปิ๊กปิ๊กปีนต้นไม้ ทุกตัวช่วยกันสร้างรังใหม่ให้บีบีอย่างตั้งใจ
ลำธารถูกท่อนไม้ขวางไว้ เจ้าทองนำทีมช่วยกันดึง โทโระใช้แรงทั้งหมดดันจากด้านหลัง
ท่อนไม้หลุดออก น้ำไหลกลับมาสดใสอีกครั้ง เจ้าทองกับเพื่อนๆ กระโดดดีใจ น้ำกระเซ็นระยับ
หมู่บ้านเล็กๆ กลับมาร่มรื่น โมะโมะช่วยปลูกดอกไม้ ปิ๊กปิ๊กเก็บผลไม้ส่งให้เด็กๆ เจ้าทองยืนมองด้วยรอยยิ้มภูมิใจ
ค่ำลง ทุกตัวนั่งรอบกองไฟกลางทุ่ง เจ้าทองเล่าเรื่องสามัคคี เสียงหัวเราะก้องกังวาน ดาวพร่างเต็มฟ้า พระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้ง เพื่อนๆ ทุกตัวช่วยกันทำงานอย่างมีความสุข ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีป้ายไม้เขียนว่า สามัคคีคือพลัง เจ้าทองยืนยิ้มรับแสงเช้า